ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียวานนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง พร้อมด้วยเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาและคณะผู้แทนไทย เข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติด ซี เอ็น ดี สมัยที่ หกสิบหก เป็นวันที่ สอง โดยประชุมหารือกับนายเบเนดิกต์ ฮอฟแมน ผู้จัดการสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ในการพัฒนาต่อยอดความร่วมมือตามความมุ่งมั่นของโครงการหลวง ในการช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ขอรับสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาทางเลือกในพื้นที่รัฐฉาน เพื่อนำองค์ความรู้ของโครงการหลวง ด้านการพัฒนาทดแทนพืชเสพติด และการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนไปประยุกต์ใช้ และได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกัน สอง ฉบับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อสนับสนุนการฝึกอบรม ถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี ให้แก่เกษตรกรและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดำเนินโครงการของ ยู เอ็น โอ ดี ซี พร้อมส่งนักวิชาการจากโครงการหลวง ไปให้คำปรึกษา แนะนำเทคโนโลยีการปลูกผัก ระบบโรงเรือนและระบบน้ำหยด สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักและกิ่งพันธุ์ไม้ผลเขตหนาวให้เกษตรกร ให้คำปรึกษาและฝึกอบรมการผลิต และการขอรับรองกาแฟอินทรีย์และผักอินทรีย์ สำหรับการประชุมหารือในครั้งนี้ ทั้งสองฝ่ายเห็นสมควรจัดทำโครงการความร่วมมือด้านการพัฒนาทางเลือก ในรูปแบบ Regional Based Program ระหว่างประเทศไทย โดยมูลนิธิโครงการหลวง กับสำนักงาน ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และสำนักงาน ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมของชุมชนใน สาม ประเทศ ได้แก่ ปัญหาการปลูกพืชเสพติด ปัญหาความยากจน ปัญหาเรื่องหมอกควันและสิ่งแวดล้อม บ่ายวันเดียวกัน องคมนตรีและคณะได้ร่วมรับฟังการเสวนาในหัวข้อ การมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาทางเลือกที่ครอบคลุม โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง กระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทย ร่วมกับรัฐบาลสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สาธารณรัฐเปรู และสำนักงาน ยู เอ็น โอ ดี ซี อันก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ในการพัฒนาทางเลือกสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและครอบคลุมทุกมิติ นอกจากนี้ภายในงาน ประเทศไทยได้จัดแสดงนิทรรศการชุด สวมหมวกให้ดอย เส้นทางที่ครอบคลุมในการพัฒนาทางเลือกเพื่อความยั่งยืน ซึ่งเป็นแนวทางในการพลิกฟื้นสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูง ปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ พร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์กาแฟอาราบิก้า ผลลัพธ์จากการส่งเสริมเกษตรกรชาวไทยภูเขา ให้ปลูกภายใต้ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมการประชุมเป็นจำนวนมาก